อ่าสวดจักรพรรดิทำไมถึงมีอาการตัวร้อนวูบวาบเหงื่อออกตลอดทุกครั้งที่สวด
ก็กรรมเราไง ไม่ใช่เป็นเพราะบทสวดที่ไหน
ครับ
บทสวดไม่มีอะไรเลย มีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์มี <laughs> มีพระศรีวลี มีโชคแถมมาหน่อยนึง <laughs> แล้วไม่เกี่ยวข้องกับ ศาสนาพุทธทั้งหมดอะ
ครับ
ในบทเนี้ย แล้วมันร้อนเนี่ยไม่ใช่เพราะบทสวดละเพราะตัวเรา เพราะกรรมเราเพราะคลื่นของไตรสรณคมมันอยู่ในโลกไง
อืม ครับ
ที่เราดึงคลื่นมาที่จิตมันก็ไปที่ธาตุ เรานำกรรมมาด้วยไง
ครับ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตั้งอดีตมาปัจจุบัน พอมันก็แทรกเข้ามาบุญก็แทรกเข้ามาเนี่ยกรรมมันก็ส่งผล
โอ้
เข้าใจไหมพอส่งผลเนี่ย ถ้าเราหยุดมันก็ยังอยู่
ครับ
ถ้าเราไม่หยุด ไอ้ไอ้ร้อนไอ้อาการนั้นมันก็ค่อยหายไป
อื
หายไปแล้วอนาคตไม่มีแล้ว
ม คือเหมือนบทสวดมันกำลังปรับล้างสารพิษในตัวเรานั่นแหละ
ถูกต้องเลยถูกเลยฮะ
ครับ
ทำให้อายุยืนแก่ช้าโรคน้อย
ครับ
ในอนาคตนะเนี่ยสูตรเนี้ย
อ๋อ
ถ้าพิจารณาจริงๆไม่มีใครไม่สวดหรอก
<laughs>
อย่างนี้น้อยขี้เกียจนะครับซุกหัวนอนแล้วก็สวดไปจนหลับ
ครับ
เนี่ยมาซุกหัวนอนในศาลาเนี่ย
อืม ก็นอนฟังเสียงสวด
ขี้เกียจกันนอนสวดนะ
ครับ
น้องกินนอนสวดมนต์ไง วันนี้หลวงตานอนเป็นชั่วโมงอ่ะ
<laughs>
อ้าว
เพลินนะครับ
นอนสวดเพลินแล้วก็หลับเลย หลับแล้วไม่ลุกด้วยนะ เพลินเพลินไปเมื่อฝันไปสวดมนต์นั่นแหละไม่ได้ไปไหนหรอก
แล้วอย่าง